สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับวงปลาคาร์พเต็มบ้าน
ถูกต้องค่ะ
ครับมาอาทิตย์นี้เรา
เรามีอะไรกันบ้างคะคุณภูมิ
วันนี้เราพิเศษกว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมา
พิเศษยังไงอะคะ
เพราะว่า วันนี้เราจะมาร้องเพลงภาษาบ้านเกิด
ภาษาบ้านเกิดภาษาบ้านเกิดนี่ภาษาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษสิครับแหม
เจ๋งอ่ะ
ใช่
อ่า
ก็แบบจากมานานอาทิตย์ที่แล้วเราไปญี่ปุ่นกันมาใช่ไหม
ใช่แล้วก็ร้องเพลงไทยอ่ะไม่เข้าธีมอ่ะ
ใช่ไหม ไม่เก๋มันไม่เก๋เลยอาทิตย์นี้เราเลยร้องเพลงอังกฤษ
ไม่เลิศ ซึ่งก็คือเพลง
When You Believe
ของ
ของใครวะ ล้อเล่นนะครับ
<laughs> ของใครอ่ะ
ของ Leon Jackson
สำเนียงดีมากอ่ะ
สำเนียงอิงสอง
อิงสอง ของเขาดีจริง
ใช่แล้วครับคุณเมย์ สำหรับอาทิตย์นี้ เรา ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอ้อลืมบอกไป มันเป็นเหมือนกับอะไรล่ะ
ๆอืม
เอกลักษณ์ประจำวงของเราเลยก็ว่าได้
อะไรคะ
สังเกตชุดของแต่ละคนนะครับชุดนี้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  หรือจะเป็นชุดนี้ หรือชุดนี้ก็ตาม นี่คือจะบอกว่าเราเนี่ยพยายามคงชุดให้เหมือนเดิมทุกๆอาทิตย์
เราทำได้ยังไงอ่ะ
ถูกต้อง
เราไม่ซักผ้า
ผ่านกันมา3อาทิตย์แล้วเรายังใส่ชุดเดิม
สุดยอดมากอ่ะน่ากดไลค์ปะ
สุดยอดครับ ถูกต้องเราไม่ได้ไม่ซักเพียงแต่ว่าเราซักแล้ว มันไม่มีตัวอื่นให้เลือก
เพื่อนเรามีแค่เนี้ยแหละ
ถูกต้องครับถ้าพร้อมแล้วยังไงเราไปชมผู้สนับสนุนหลักของรายการก่อนครับ
อ่ะค่ะ
รายการแรกนะครับผู้สนับสนุนหลัก ภาพยนตร์เรื่องยูโน
อ่าเยี่ยมมากอ่ะ
วางจำหน่ายแล้วนะครับตามแผงหนังสือ
B2S Power by
C1 Book Center
Central World
ตลาดสะพานใหม่ก็มี
มาบุญ คลองถมคลองสาน
เยอะ เยอะมาก
มสวก็มีขายแถวองครักษ์
องครักษ์นะครับภาษาบิดไม่มี
อ๋อไม่มี
มีบูเลแล้วนะครับอย่าลืมมาหาซื้อกันแผ่นละ
มี เท่าไหร่เอ่ย
มันเขียน 1 แถม
ไม่มี
1อะคุณ
เอ้ยมีแบบระบบ HD ด้วยนะแบบเราไฮเดฟมากอ่ะ
ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปคือนี่ค่ะ กูลิโกเพรส
กินแล้วเป็นยังไง
รสอะไรอ่ะ กินแล้วอร่อย <laughs> อย่าลืมไปหาซื้อกินกันนะคะ
ต่อไปผู้สนับสนุนหลักคนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ อะไรคะ
วัสลีนฟอร์เมนโฟมล้างหน้าครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้แล้วหน้าใสจริงเนียนจริงขาวกิ๊ก
อืม ใส่มากอ่ะ
ใสที่สุดครับนี่ไม่ได้เปิดไฟ
ไม่มี
ตอนนี้ปิดไฟอยู่ขาวขนาดนี้
ปิดหน้าต่างด้วยอ่ะ
ใส่กิ๊กเลยดูนี่อันนี้คือใช้แล้ว
ใช้นี่ใช้แล้ว
ใช้มาแล้วใช้มาแล้ว
แล้วถ้ายังไม่ใช้อ่ะ
ถ้ายังไม่ใช้
คนนี้ คนไหนคนนี้
เขาใช้วุฒิศักดิ์
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรา เข้าเลยดีกว่าไหมเข้าไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับฟังเลยแล้วกันนะครับ
We pray, it's no proof anyone could. In our hearts a hopeful song we barely understood. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains slow before we knew we could. There can be miracles when you believe. Though hope is real, it's hard to kill. Who knows what miracle you can achieve when you believe? Somehow you will. You will when you believe. Easy to despair when all you hear is fear and lie. Easy just to run high, to fight and to begin. But if we dare to die, then wait for answer from the sky. Each of us can look inside and hear the song within. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracle you can achieve when you believe? Somehow you will. You will when you believe. They don't know what's happened when you are. And it's easy to give way to your fear. But when you're blinded by your fear, can see the way through the rain. A small but still is in voice, I hope this very need. There can be miracles when you believe. The hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracle you Can achieve when you believe. Somehow you will. You will when you believe. You will when you believe.